วันนี้เราจะมาเจาะลึกภาพสปอยของคุณบูมกันนะครับ เริ่มกันที่ภาพแรกกันเลย ภาพแรกก็จะเป็นภาพของ Cameraman ใส่หมวกนะครับ เหมือนจะเป็นกัปตันแล้วก็เหมือนเขาจะสูบอันนั้นอยู่นะครับ ถ้าเกิดทุกคนลองสังเกตดูซ้ายล่างแล้วก็ ทุกคนเหมือนผมคิดว่านะ ผมเหมือนจะเห็น Skibidi อะไรสักอย่างด้วยแหละ ถ้าเกิดลองดูดีๆนะ แล้วเขาก็มีกระดาษเช็ดชู่ด้วย ภาพต่อไป ภาพนี้ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับว่ามันคืออะไร แบบมันคือเก้าอี้ ทุกคนฟังผมก่อนนะ ผมคือไดเลไดโนเสาร์ที่ฉลาดที่สุด ผมมีทฤษฎีเกี่ยวกับเก้าอี้อันนี้มาให้ทุกคนฟัง พร้อมยัง ไปฟังกันเลย บางทีมันอาจจะเป็นเผ่าพันธุ์ใหม่ยกตัวอย่างเช่น Chairman หรือบางทีอาจจะเป็น Skibidi ที่ไม่ใช่โถส้วมแต่เป็นเก้าอี้ก็ได้ เออ ใช่ไหม เออไดเลแกคิดได้ไงเนี่ยเผ่าพันธุ์ใหม่ สุดยอดเลยไดเล ก็ฉันฉลาดนี่ก็ฉันกินปลาวันละ1 ล้านตัว ภาพต่อไป ภาพนี้มันก็จะเป็นภาพ Cameraman เสื้อสีเหลืองไทน้ำเงิน อาจจะเป็นตัวละครสำคัญก็ได้จริงไหม ใช่แล้วไดโนมันก็น่าจะมีโอกาสสูง เพราะว่าตัวละครที่มีไทแบบนี้อย่างเช่นลัคกี้แมนหรือที่ทุกคนเรียกว่าปูสูตรแล้วก็คิริโตะพวกเนี้ยมีเสื้อที่ไม่เหมือนใคร และก็เป็นตัวละครสำคัญในภายหลังด้วย บางทีตัวเนี้ยจะเป็นตัวละครที่ตายแต่ก็โดนเอากลับมาอัปเกรดอีกรอบก็ได้ เขาถือปืนอะไร เป็นปืนโหดๆเลยแหละฉันคิดว่าเขาอาจจะมีส่วนสำคัญในตอนนี้มากๆก็ได้ และเขาอาจจะโดนโจมตีหนักๆ แล้วเขาก็โดนเอาไปอัปเกรด แล้วเขาก็กลับมาในตอนหน้า เหมือนตัวอื่นๆก็ได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือฉันคิดว่าภาพสปอยทั้งหมดเนี่ย อาจจะเหตุการณ์อ่ะ มันอาจจะอยู่ในฐานทัพของพวก Cameraman ที่กำลังถูกบุกโจมตีก็ได้ฉันคิดว่าตอนนี้พวกไททันน่าจะไม่อยู่นะพวกเหมือนว่าฐานทัพของพวก Cameraman น่าจะอยู่ที่โซนอเมริกา และตอนนี้พวกไททันอ่ะ มันก็อยู่ที่ตะวันออกกลาง จริงไหม มีเหตุผล ภาพต่อไป ได้เลยช่วยหน่อยฉันอธิบายภาพนี้ไม่ถูก โอเค โอเคฉันมาแล้ว เออภาพนี้เหมือนจะเป็น Skibidi ตัวใหม่ ที่เขาน่าจะมาเพื่อทำโฆษณาคอเกตละมั้ง ฟันโคตรขาวเลยอะอย่าเพิ่งนอกเรื่องดิไดเลจะคิดว่าน่าจะเป็น Skibidi ตัวใหม่อะอธิบายดีๆหน่อยสิฉันคิดว่าน่าจะเป็น Skibidi ที่ถูกส่งมาเพื่อจัดการพวกพันธมิตรให้ตูมตามก็ได้นะ แล้วมันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับภาพสุดท้ายก็ได้ที่เราจะได้เห็น ขอบคุณมากเดลี ภาพต่อไป ภาพนี้จะเป็นภาพที่พวกพันธมิตรนั้นยับเยิน เหมือนจะเป็นภาพตอนท้ายของตอนหลังจากที่จัดการ Skibidi ตัวเมื่อกี้ได้ จริงไหมไดโน่ ก็น่าจะถูกของแกแหละ